สวัสดีครับ พบกับ channel ของ KGS RANCH พลศรีฟาร์ม จุดเด่นและผลงานของฮุสตันและนิวสติง ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ฮุสตันหรือ Mr.BCH 999/1 พ่อพันธุ์บราห์มันที่ breed ในไทย สังกัดน้องแดงฟาร์ม จังหวัดร้อยเอ็ด ฮุสตันเขาเกิดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2015 ข้อมูลทางพันธุกรรมของฮุสตัน 999/1 สายทางพ่อ พ่อคือมิสเตอร์ 3H X-ray 825 ปู่คือ LJ Millionaire 503 ย่าคือมิส 3H 290 สายทางแม่ของฮุสตัน 999/1 แม่คือมิส SSD 122 ตาคือมิสเตอร์ SSD 105 พ่อของตาก็คือ BB Stingray 10/0 ยายของฮุสตันคือมิส SSD 104 พ่อของยายคือ HK Magnetic 336 นั่นเอง ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของฮุสตัน 999/1 เป็นวัวที่ให้ลูกโครงสร้างใหญ่ ให้กระดูกที่ใหญ่ ลำตัวมีความยาวและลึก สามารถใช้ปรับแม่พันธุ์ที่มีโครงสร้างหรือกระดูกเล็ก เพื่อเพิ่มขนาดของเฟรมให้ใหญ่ขึ้น สรุปจุดเด่นและราคาน้ำเชื้อของฮุสตัน 999/1 เป็นพ่อพันธุ์ที่มีหน้าหล่อ มีโครงสร้างกล้ามเนื้อตะโหนกใหญ่ มีลำตัวหนา ลึก ในเรื่องของเม็ดสี จ่ายลูกให้เม็ดสียังไม่ค่อยนิ่ง จึงอาจพบกระด่างในบางตัว ในส่วนของราคาน้ำเชื้อ น้ำเชื้อรวมเพศอยู่ที่ประมาณชุดละ 1,000 บาทจำนวน 15 หลอด มิสเตอร์ JBR New Sting 147/16 พ่อพันธุ์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเกิดวันที่ 5 กรกฎาคม 2016 ปัจจุบันสังกัดก้ามปูฟาร์ม จังหวัดร้อยเอ็ด ข้อมูลทางพันธุกรรมของ นิวสติง 147/16 สายทางพ่อ พ่อคือ BB Stingray 10/0 ส่วนตาคือมิสเตอร์ 3H X-ray 825 สายทางแม่ของ นิวสติง 147/16 แม่คือมิส JBR 741/4 ส่วนตาของ นิวสติง ก็คือมิสเตอร์ แอลโมเมนโซ 309/4 นั่นเอง ค่า EPD ของ นิวสติง น้ำหนักแรกคลอดมีค่า 3.8 มีค่าน้ำหนักแรกคลอดค่อนข้างสูง จึงไม่ควรใช้กับวัวสาว หรือวัวที่มีเชิงกรานแคบ อาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการคลอดยาก ค่าน้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า 19.2 น้ำหนักเมื่ออายุครบ 1 ปีมีค่า 35.6 และค่าน้ำนมมีค่า 3.9 ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของ นิวสตริง 147/16 เป็นวัวเฟรมใหญ่สามารถปรับแม่วัวที่มีเฟรมเล็กได้ดี เป็นวัวที่มีความเชื่องสูง ให้ลำตัวยาวมาก จุกล้ามเนื้อได้เยอะ ให้ชีทที่กระชับ และให้เส้นหลังที่ตรง ท้ายไม่หัก ทำให้ลูกที่เป็นเพศเมียมีโอกาสมดลูกทะลักน้อยหรือไม่มีเลย จุดเด่นและราคาน้ำเชื้อของนิวสตริง 147/16 เป็นวัวที่มีโครงสร้างและกระดูกใหญ่ มีความยาวของลำตัวมาก เป็นวัวที่มีความเชื่อง มีชีทกระชับ มีแนวสันหลังที่ตรงและแข็งแรง ในส่วนของราคาน้ำเชื้อ น้ำเชื้อรวมเพศอยู่ที่ชุดละ 3,000 บาท จำนวน 15 หลอด อีกหนึ่งช่องทางความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์กับเพจผสมเทียมสัตว์ กดติดตามได้ในช่องทาง Facebook และหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านผู้ชมจะให้ผมรีวิววัวตัวไหนคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง แล้วพบกันในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ